สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิเคราะห์ฟุตบอล ศูนย์เจ็ด วันนี้เรามาวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ระหว่างอินเตอร์มิลานพบกับ โรม่า ในศึกกัลโช่เซเรีย อา แข่งขันวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันยี่สิบห้า เวลา ยี่สิบนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ไปดูรายละเอียดก่อนเกมกันเลยครับ เริ่มกันที่ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับ อินเตอร์มิลาน ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง โรม่า ชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ ศูนย์ สถิติการพบกัน ห้า นัดหลังสุด อินเตอร์มิลานชนะ สาม โรม่าชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ครั้ง จำนวนประตูเฉลี่ยเวลาพบกัน สองจุดสี่ ประตูต่อเกม เกมนี้อินเตอร์มิลานน่าจะมาในแผน สามถึงห้าถึงสอง โดยมีนักเตะอย่างลาทาโรมาร์ติเนสและเฮาเคนแคเฮนกลุเป็นตัวหลักในเกมรุก ส่วนโรม่าน่าจะใช้แผน สามถึงห้าถึงสอง เช่นกัน โดยมีไบรอันคริสเทนที่คุมเกมในแดนกลาง ผู้เล่นบาดเจ็บหรือโดนแบนของทั้งสองทีมมีดังนี้ อินเตอร์มิลาน มาคัสตูเรม กองหน้า เฮนริก มคเทริอัน กองกลาง ออริซอนโรเบสโทนี กองหลัง โรม่า พาโลเดบอลเลอร์ กองหน้า ซออาดอบดูฮอมมี กองหลัง จุดแข็งของอินเตอร์มิลานคือเกมบุกในบ้านที่แข็งแกร่ง และการทำประตูที่ต่อเนื่อง ส่วนจุดอ่อนของโรม่าคือการรับมือกับเกมรุกที่เร็วและอาจเสียประตูได้จากการโจมตีแบบเปิดเกม ราคาต่อรองล่าสุดอยู่ที่อินเตอร์มิลานลบ ศูนย์จุดห้า วิเคราะห์จากภาพรวมแล้วเกมนี้น่าจะเป็นงานหนักสำหรับ โรม่า ที่เด็ดวันนี้ต่ออินเตอร์ มิลาน สกอร์ที่คาดอินเตอร์มิลาน สองถึงหนึ่ง โรม่า นี่คือบทวิเคราะห์จากช่องวิเคราะห์ฟุตบอล ศูนย์เจ็ด ถ้าชอบแนวนี้ฝากกดไลค์กด subscribe และคอมเมนต์ทีเด็ดของคุณไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ